GTF ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชีวภาพแห่งศตวรรษที่ 21 ชีวิตคือความมหัศจรรย์ การถือกำเนิดของทารกเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้ำนมจากมารดานั้นเป็นแหล่งสารอาหารสุดวิเศษ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และจำเป็นอย่างยิ่งต่อการเจริญเติบโตของทารก ใช้ในการสร้างภูมิคุ้มกันโรค วางรากฐานของการมีสุขภาพที่ดี และพาทารกให้ก้าวไปข้างหน้า บนเส้นทางแห่งชีวิตที่แสนอัศจรรย์ ผู้มีสุขภาพดีได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า จากสิ่งที่พวกเขารับประทานเข้าไป กลูโคสคือหนึ่งในสารประกอบที่จำเป็นต่อร่างกาย เกิดจากกระบวนการเผาผลาญอาหาร ทั้งนี้โดยอาศัยการทำงานของอินซูลิน insulin receptor และโดยการช่วยเหลือของ glucose tolerance factor หรือ GTF ทำให้บรรดากลูโคสในกระแสเลือดถูกดูดซึมเข้าสู่ภายในเซลล์ได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ เช่น อายุที่มากขึ้น การอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีมลพิษ การเผชิญกับภาวะการแข่งขันที่บีบคั้นจิตใจ การถูกกดดันด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบ และการมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ล้วนก่อให้เกิดความเครียดและร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรง ผลต่อเนื่องคือ ความสามารถในการดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายลดต่ำลง สารอาหารที่มีความสำคัญต่อสุขภาพที่ดี จึงลดปริมาณลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อกลูโคสในกระแสเลือดไม่สามารถถูกป้อนเข้าสู่เซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป ระดับกลูโคสในกระแสเลือดที่สูงขึ้นเกินระดับปกตินี่เอง กลายเป็นเหมือนสารพิษที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ก่อให้เกิดไม่เพียงโรคเบาหวาน แต่นำไปสู่โรคภัยร้ายแรงต่างๆ นานับประการ อาทิ ไตอักเสบ ความดันโลหิตสูง ไขมันสะสมในตับสูง ภาวะเลือดเป็นกรด โรคหัวใจ ภาวะสมองขาดเลือด โรคหลอดเลือดแข็งตัว โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดต่างๆ โรคเกี่ยวกับระบบประสาท ตาบอด แขนขาพิการ หรือแม้กระทั่ง เสียชีวิต โรคเบาหวานในยุคปัจจุบัน ถูกจัดอยู่ในลำดับที่ 5 ในบรรดา 10 สาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตของมนุษยชาติ ตามรายงานที่เผยแพร่โดย องค์การอนามัยโลก คาดว่าประชากรโลก 250 ล้านคนกำลังทนทุกข์อยู่กับการเป็นโรคเบาหวาน ราว 3-15% ของประชากรของแต่ละประเทศเป็นโรคเบาหวาน ค่าใช้จ่ายที่เสียไปกับการรักษาพยาบาลโรคเบาหวาน รวมทั่วทั้งโลกในแต่ละปีนั้น มหาศาลนับแสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ต่างพยายามอย่างไม่หยุดหย่อน ในการค้นหาทางออกของปัญหาใหญ่นี้ มีสองกระแสหลักของหลักการ เรื่องการรักษาโรคเบาหวาน หลักการแรกซึ่งเป็นที่นิยมมากคือ โดยการฉีดอินซูลินเข้าสู่กระแสเลือด หรือโดยการใช้ยาใดๆ ในการลดระดับกลูโคสในกระแสเลือด หลักการนี้มีจุดอ่อนสำคัญคือมิได้มุ่งแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และณเวลาหนึ่ง อาจก่อให้เกิดปัญหาแก่การทำงานของตับ ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ของผู้ป่วยโรคเบาหวานเลวร้ายลงไปอีก หลักการที่2ซึ่งค่อนข้างใหม่กว่า ถูกเสนอและสนับสนุนโดย ดร.วอเตอร์เมิร์ส แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ผู้มีชื่อเสียง ชาวอเมริกัน ตามแนวคิดของดร.เมิร์ส มีสารประกอบชนิดหนึ่งในร่างกาย มีคุณสมบัติ กระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมของกลูโคสในเลือดได้ ดร.เมิร์สให้ชื่อสารประกอบดังกล่าวนี้ว่า Glucose Tolerance Factor หรือ GTF GTF มีอยู่มากมายในโคลอสตรัม น้ำนมที่หลั่งออกมาไม่นานของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม GTF เป็นสารประกอบชนิดหนึ่ง ประกอบไปด้วยวิตามิน กรดอะมิโน และแร่ธาตุบางชนิด พบในอวัยวะร่างกายบางแห่ง มีหน้าที่หลักในการรักษา อัตราเมตาบอลิซึมของกลูโคสให้เป็นปกติ ทำหน้าที่กระตุ้นปฏิกิริยาทางชีววิทยาของอินซูลิน ปรับปรุงความไวสัมผัสของ insulin receptor และสร้างสายใยเชื่อมโยงระหว่างทั้งคู่ ตามสถิติ 5-10% ของผู้ป่วยโรคเบาหวาน มีสาเหตุมาจากการขาดอินซูลิน 10% มาจากการขาด insulin receptor และประมาณ 80% ที่เหลือมีสาเหตุมาจากการขาด GTF แม้หลักฐานการปรากฏอยู่ของ GTF และหน้าที่ของมันจะถูกค้นพบและเข้าใจมาตั้งแต่ 40 ปีที่แล้ว แต่นักวิจัยด้านการแพทย์ทั้งหลายก็ยังคงไม่สามารถทำการสกัด GTF ในรูปแบบที่มีเสถียรภาพสม่ำเสมอ และผลิตในเชิงอุตสาหกรรมได้ หลังจากการต้องเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียสมาชิกอันเป็นที่รักในครอบครัวเชงไปด้วยโรคเบาหวาน ดร.เชงลิงฮุยจึงตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะทำการค้นหาหนทางรักษาโรคนี้ให้จงได้ มาดามเชงได้รู้จักกับดร.เหมาเชียฮุง ปริญญาเอกด้านต่อมไร้ท่อ จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน เมดิสัน สหรัฐอเมริกา ดร.เหมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นม เป็นสมาชิกของสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติไต้หวัน และสภาเกษตรกรรมไต้หวัน มาดามเชงและดร.เหมาร่วมกันทำงานค้นคว้า วิจัย สกัด GTF ภายในมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน ชุงซิง หลังจาก 5 ปีแห่งการมุมานะ และอาศัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งสองก็ได้พบกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ GTF ในรูปแบบที่มีเสถียรภาพถูกสกัดจากคอลอสตรัมได้สำเร็จ
GTF ปรากฏอยู่ในเซลล์ร่างกายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม หน้าที่หลักของมันคือการรองรับและส่งเสริมกระบวนการส่งผ่านกลูโคส เซลล์ร่างกายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิดล้วนได้รับพลังมาจากกลูโคส ถ้ากลูโคสไม่สามารถถูกส่งผ่านเข้าสู่เซลล์ได้ เซลล์ก็จะไม่มีพลังงานในการดำเนินกิจกรรม กลูโคสเข้าสู่เซลล์ผ่านทางช่องทางพิเศษเรียกว่า glucose transporter แล้วเราได้รับกลูโคสมาจากไหน ก็จากอาหารที่เราทานเข้าไปนั่นเอง สารอาหารถูกดูดซึมโดยลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือด อย่างไรก็ตามกลูโคสยังต้องเดินทางต่อเข้าสู่ภายในเซลล์ก่อนจะสร้างพลังงานได้ ผู้ป่วยโรคเบาหวานส่วนมากไม่จำเป็นต้องมีระดับกลูโคสในปัสสาวะสูงเสมอไป แต่จะมีระดับกลูโคสที่สูงในกระแสเลือด ระดับกลูโคสที่สูงผิดปกติในกระแสเลือดเป็นอันตรายและนำไปสู่ปัญหาหลายอย่าง เช่นตาบอด อาการแผลหายช้า เป็นต้น ในการเปิดช่องทางพิเศษ glucose transporter นี้ เราต้องอาศัยการช่วยเหลือจาก PI3 kinase การจับคู่กันของอินซูลินและ insulin receptor ส่วนหน้าที่ของ GTF คือสนับสนุนกระบวนการจับคู่ดังกล่าว ซึ่งก็โดยการเข้าไปกระตุ้นโปรตีน IRS และ PI3 kinase ในที่สุดช่องทาง glucose transporter ก็จะเปิด และเร้าให้กลูโคสเข้าสู่เซลล์
คอลอสตรัมหรือน้ำนมที่หลั่งออกมาใหม่ๆ คือแหล่งที่มาที่ดีที่สุดของ GTF อาศัยการใช้เทคนิคทางเทคโนโลยีชีวภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่มีอยู่ในโลก GTF Milk Powder นมผง GTF ก็ถูกผลิตขึ้นโดยผสมสารสกัดน้ำนมเข้ากับแร่ธาตุบางชนิดรวมถึงนมเกรดดีที่สุดจากนิวซีแลนด์จากการทดลองทางชีววิทยาที่ทดลองกับหนูซึ่งเป็นโรคเบาหวานผลปรากฏว่าหลังจากใช้เวลา 46 เดือนระดับกลูโคสในกระแสเลือดของหนูก็ลดลงมาจนถึงระดับปกติในการทดลองทางการแพทย์หลังจากผู้ป่วยโรคเบาหวานบริโภค GT&F Milk Powder นาน 1 เดือนเกิดการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของระดับกลูโคสในกระแสเลือดและภายในระยะเวลา 6 เดือนผู้ป่วยก็ค่อยๆลดการพึ่งพาการฉีดอินซูลินและการใช้ยาต่างๆลงตามลำดับดร.เหมาและมาดามเชงได้พบกับดร.เมิร์สหลายครั้งเพื่อเสนอผลงานวิจัยดร.เมิร์สแสดงความรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งต่อแนวคิดและประสิทธิผลของ GTF Milk Powder การประสบความสำเร็จอันน่าทึ่งนี้ได้รับการการันตีโดยรางวัลด้านการแพทย์สาขาเทคโนโลยีชีวภาพระดับประเทศของไต้หวันสถาบัน CSI ถึงกับยกย่องความสำเร็จครั้งนี้ว่าเป็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ นวัตกรรมชิ้นนี้ได้รับการอ้างถึงในนิตยสารไต้หวัน World Magazine ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในวิทยาลัยการแพทย์แห่งชาติไต้หวัน โรงพยาบาลไทชุง และโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเชงคง ได้ร่วมกันทำการทดสอบทางการแพทย์ต่อผลของ GT&F Milk Powder โดยใช้มาตรฐานระดับสากลที่ทั่วโลกยอมรับ GT&F Milk Powder ไม่ได้มีส่วนผสมของยาสเตียรอยด์ถูกพิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย GT&F Milk Powder ได้รับการรับรองจาก FDA ให้เป็นอาหารเสริมโภชนาการและได้รับการยอมรับไปทั่วโลก รวมถึงสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจูเลียน เค ซุน ผู้ป่วยโรคเบาหวาน
ระหว่างสัปดาห์แรกที่ผมต้องนอนที่โรงพยาบาลเมื่อทราบว่าตัวเองเป็นโรคนี้ ความวิตกกังวลต่างๆนานาประดังเข้ามาในสมอง ผมทราบมาจากคุณหมอคุณพยาบาลเพื่อนแล้วก็ญาติๆว่าไม่มีโอกาสรักษาหาย สิ่งเดียวที่ทำได้คือควบคุมอาการของโรคไว้เท่านั้นเอง ลองคิดดูสิครับเหมือนโลกนี้ดับมืดขึ้นมาทันทีถ้าผมมีค่าพอที่จะอยู่ต่อไปได้อีกสัก30ปี ผมจะต้องทานยาถูกฉีดยาทุกวันเน้นนะครับทุกวันสำหรับเวลาที่เหลือทั้งหมดของชีวิต ไม่อยากจะคิดต่อเลยครับ ต่อมาก็มีคนแนะนำให้ผมรู้จักกับ GT&F Milk Powder เมื่อทานผลิตภัณฑ์นี้แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ร่างกายของผมดีขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพมีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างที่คุณหมอกำลังดูรายงานผลการตรวจเลือดของผมคุณหมอก็มีท่าทางดีใจปนแปลกใจเป็นพิเศษ ผมยังจำได้แม่นติดตาเลย พอคุณหมอยื่นรายงานให้ดู และบอกผมว่า อิงตามผลการตรวจไม่มีสัญญาณบ่งบอกอีกต่อไป ว่าคุณกำลังเป็นโรคเบาหวานพอได้ยินอย่างนั้นผมก็รู้ว่าผมได้รับโอกาสครั้งที่2ในการใช้ชีวิตโอกาสที่ผมจะใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดี
ผู้บริโภคจำนวนมากได้รายงานถึงการมีสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากได้ทาน GT&F Milk Powder เป็นต้นว่า ร่างกายอดทนและมีพลังงานมากขึ้น ระดับกลูโคสในกระแสเลือดลดลง บรรดาอาการของโรคเบาหวานบรรเทาลง คอเลสเตอรอลชนิดที่เป็นโทษลดลง ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเข้มแข็งขึ้น อาการแพ้ทางผิวหนังลดลง บาดแผลหายเร็วขึ้น ใบหน้าสดใสขึ้น การปวดประจำเดือนลดลง มีพลังทางเพศสูงขึ้น อาการไขข้ออักเสบลดลงเป็นต้น การดีขึ้นของอาการต่างๆ ทางสุขภาพเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ดร.เหมาได้ให้คำอธิบายทางการแพทย์ไว้ดังนี้
GTF Milk Powder ช่วยปรับปรุงกระบวนการเมตาบอลิซึมของกลูโคสในกระแสเลือดของร่างกายเป็นการช่วยเหลือกิจกรรมระดับเซลล์ในเมื่อเซลล์เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของร่างกายถ้าแต่ละเซลล์ทำงานเหมาะสมขึ้นดีขึ้นผลทางบวกก็สามารถปรากฏขึ้นได้ทั่วทั้งร่างกาย ดังนั้นหลังจากทานอาหารเสริม GTNF นี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น กระชุ่มกระชวยขึ้น ผิวสดใสเปล่งปลั่งขึ้น ภาวะทางสุขภาพอื่นๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นับไม่ถ้วน มันเป็นไปได้
GT&F Milk Powder อุดมไปด้วยสาร GTF รับประทานเป็นประจำ จะช่วยเติม GTF ที่ขาดหายไปในร่างกายของคุณให้กลับมาสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมของกลูโคสในกระแสเลือด กระตุ้นกิจกรรมระดับเซลล์ ปรับปรุงการทำงานของอวัยวะของร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการของโรคหลายชนิด และที่สำคัญคือ ช่วยทวงคืนสุขภาพที่ดีที่เคยหายไป กลับคืนมาสู่คุณ สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องฟุ้งซ่าน เริ่มต้นวันนี้ด้วย1ถ้วยของ GT&F Milk Powder ต่อวัน อยู่ให้ห่างจากโรคภัย นำสุขภาพที่ดีกลับคืนมา และเปิดปฐมบทแห่งการเดินทางที่มีความสุขกว่า สบายกว่า และสมบูรณ์กว่าของชีวิต GT&F Milk Powder รักสุขภาพของคุณ ดุจคุณรักครอบครัว